ร่วงเลย
อืม
เป็นนางเอก เอ็ม วี เลยค่ะตอนนี้
แค่มือโยกออกเลย
สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเขย่าให้มันร่วงทำไมอะ
ไอ้ที่ร่วงลงมาอย่างเงี้ยครับที่เห็นตามพื้นเงี้ยมันคือไม่ใช่ตัวดอกที่ผสมเสร็จแล้วนะครับก็คืออย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ซึ่งมันผสมเกสรเสร็จไปแล้วมันก็จะทิ้ง หมดอายุของมันแล้วมันก็จะร่วง อันนี้ก็คือกลีบเลี้ยงกลีบดอกที่มันร่วงลงมาไม่ใช่ตัวดอกที่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มเห็นเพลี้ยไฟแล้ว เราเลยต้องรีบเคลียร์มีบ้างแล้วพี่ต้องรีบฉีดแล้วล่ะ <laughs> ถ้าอย่างนี้
แบบนี้นะคะ
ฉีดอะไรอ่ะ
ฉีดยาเพลี้ยครับเพลี้ยเพลี้ยไฟก็จะเป็นพวก ของหญิงงามจะเป็นอีตอนอัลตาเมทินแล้วก็ดูโอเอเนจีก็ได้อีตอนใส่สัก ร้อยห้าสิบ อัลตาเมทินสักร้อยหนึ่งแล้วก็ เอเนจีสักร้อยถึงร้อยห้าสิบก็ได้ครับถ้าเยอะมากก็ร้อยห้าสิบไปเลย ฉีดผ่าดอกได้เลยครับยาตัวนี้แต่ฉีดแนะนำฉีดให้เสร็จช่วงประมาณสิบโมง ไม่ไม่ควรฉีดตอนที่ว่าติดเที่ยงเพราะว่ายามัน มีปฏิกิริยาอยู่แล้ว